จุดเริ่มต้นของการถวายภัตตาหารด้วยความปราณีตก็คือมาจากคำของครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อเคยสอนพวกเราอยู่แล้วว่าทำแล้วต้องทำให้ดีกว่าดีที่สุด ไม่จำเป็นว่าถวายของแพงๆแต่เราถวายของที่ปราณีตเอาของธรรมดาให้ดูไม่ธรรมดา
กลุ่มประตูน้ำเกิดจากหลวงพ่อเปิดบ้านกัลยาณมิตรก็มีพ่อค้าแม่ค้าประตูน้ำมีโบเบแล้วก็มีแพลตินัมรวมตัวกันเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มีการปฏิบัติธรรมตลอดทุกอาทิตย์ แล้วก็ในหนึ่งเดือนก็จะมีไปพนาวัดบ้างแล้วก็จะทำตามโครงการของหลวงพ่อทุกโครงการโดยเฉพาะโครงการเดินธรรมยาตราเพราะว่าไปชวนคนมาบวชที่ได้มาแต่ละรูปมีค่ามากแล้วก็เลยอยากจะดูแลท่านอยากให้ท่านได้ฉันภัตตาหารที่ปราณีตก็เลยรวมกลุ่มกันทำมาตั้งแต่ปีแรกเลยปีแรกๆเราก็จะจ้างแม่ครัวที่มีฝีมืออร่อยเพื่อมาถวายภัตตาหารแล้วก็ได้กลุ่มน้องมาวานก็จะรังสรรค์เมนูที่ดูแล้วว้าวทำอาหารถวายพระอย่างปราณีตก็เลยรวมกันช่วยกันประสานทำมาค่ะที่ตื่นแต่เช้ามาทำภัตตาหารนี่ก็มีเกือบยี่สิบคนได้ไม่ต้องชวนเลยค่ะทุกคนอยากมาทำอยากมาร่วมกันทุกคนเลยค่ะ
ตอนเช้าๆจะจ้างรถประจำให้ลูกน้องมาร่วมบุญด้วยอยากให้เขาได้มาทำบุญถวายภัตตาหารเพราะบุญนี้บุญใหญ่และบุญสำคัญเราต้องการบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เลยไม่อยากให้คนที่เรารักตกบุญตรงนี้ด้วย
คือคนประตูน้ำขายของทั้งวันตื่นเช้าก็ไม่ค่อยไหวแต่ก็ตั้งใจ
วันหนึ่งนอนชั่วโมงสองชั่วโมงเองเพราะว่าเราถวายภัตตาหารธรรมยาตราเสร็จก็ต้องกลับมาเตรียมซื้อวัตถุดิบให้กับแม่ครัวจ่ายตลาดเสร็จกลับมาก็ต้องล้างภาชนะที่วันนั้นเราไปถวายภัตตาหารมาแล้วกว่าจะเสร็จก็นอนน้อยมากตีสองครึ่งก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วก็มานัดจุดเจอกันประมาณตีสามจะเป็นอย่างนี้ทุกวันเหนื่อยแต่ใจนี่สู้ถึงชนะอย่างที่หลวงพ่อพูดบุญตรงนี้เป็นบุญที่ไม่ทำไม่ได้แล้วยิ่งทำก็มีกำลังกายแล้วก็กำลังใจที่เราอยากจะทำอีกทำอีกมีความสุขมากทั้งๆที่มันเหนื่อยแต่เหนื่อยแบบมีความสุขสุขที่มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆด้วยยิ่งตอนที่เราเห็นพระธรรมยาตราได้มาฉันภัตตาหารเราเรารู้สึกโอ้ปลื้มจังเลยท่านก็ทำหน้าที่ของท่านเราก็ทำหน้าที่ของเราช่วยกัน เราจะมีรายกลุ่มเกี่ยวกับภัตตาหารโดยเฉพาะเลยเราจะมีการวางแผนล่วงหน้าว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยแต่ละวันทำเมนูอะไรบ้าง
เคยเรียนเชฟที่วิทยาลัยดุสิตธานีก็ได้ใช้ความรู้ไปใช้ในกิจกรรมธรรมยาตราดูเรื่องวัตถุดิบแล้วก็สุขอนามัยต่างๆ
ภัตตาหารที่ถวายพระธรรมยาตรามันไม่ใช่แค่สดอย่างเดียวต้องมีความเหมาะสมในการที่จะถวายด้วยอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญตอนแรกเป็นอาหารสำเร็จรูปเทใส่หม้อ
กลุ่มเราก็จะมีหม้อวอร์ม
มีก้อนแอลกอฮอล์จุดอยู่ใต้เตาแล้วก็จะมีน้ำทำให้ภัตตาหารคงอุณหภูมิที่ท่านจะได้ฉันภัตตาหารด้วยความโอชารสแล้วก็อุ่นร้อนอร่อยเลย จุดเริ่มต้นของการถวายภัตตาหารด้วยความปราณีตก็คือมาจากคำของครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อเคยสอนพวกเราอยู่แล้วว่าทำแล้วต้องทำให้ดีกว่าดีที่สุดแล้วกลุ่มเริ่มโตขึ้นเราน่าจะพัฒนาให้มันปราณีตกว่านั้นให้ท่านฉันพอดีคำทุกขั้นตอนมันมีดีเทลที่มันต้องเรียนรู้แล้วเราก้มลงมือทำแต่ใจเราอยู่ที่หลวงปู่ภัตตาหารที่ออกมาปราณีตมากๆพัฒนาไปเรื่อยๆพอเราเริ่มจัดภัตตาหารด้วยความปราณีตเราก็รู้สึกว่าเราสามารถทำให้ดีไปกว่านี้ได้อีกนี่เราก็เลยเริ่มมีประติมากรรมเป็นเมนูสปาเกตตี้หมูจุกตัวหมูแล้วก็จะพับเป็นดอกกุหลาบขึ้นมาจะแบ่งหน้าที่กันทำว่าแผนกม้วนเส้นม้วนหมูจัดผักหั่นพริกเรียงเสิร์ฟให้เป็นขั้นตอนไปแล้วทุกอย่างมันจะเนียบเฉียบเป๊ะแล้วก่อนที่จะนำถวายภัตตาหารพระธรรมยาตราเราจะมีแผนก คิว ซี อีกทีหนึ่งว่าขอบถาดเนี่ยเช็ดเรียบร้อยหรือยังหมูเรียงตรงกันหรือยังผักชีเรียงไปทิศทางเดียวกันหรือยังยิ่งทำยิ่งมีความสุขแล้วก็ alert ทุกคนมาเจอภัตตาหารสวยๆก็ว้าวกันหมดแล้วเรารู้สึกโอ้เนี่ยแหละเป็นแรงกำลังกายและกำลังใจทั้งพระแล้วก็โยมด้วยอยากถวายอะไรศรัทธาขนาดไหนกำลังกายกำลังใจเราเต็มที่เมนูอะไรจัดเลยไม่จำเป็นว่าถวายของแพงๆแต่เราถวายของที่ปานีเอาของธรรมดาให้ดูไม่ธรรมดาคือคอนเซ็ปต์ที่เราอยากจะทำ
เข้าใจเลยว่าต้องรักษาใจคนด้วยทุกคนที่เขาเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราให้เขาปิติกับเราด้วยทุกอย่างที่หลวงพ่อสอนมามันใช่มันโดนก็เลยเข้าใจว่าทำไมหลวงพ่อถึงบอกว่าต้องรักสามัคคีกันเพราะเวลาเราไปเป็นทีมเนี่ยมันเร็วทุกคนเป็นจิ๊กซอว์ที่มาต่อกันซึ่งแต่ละคนความถนัดไม่เหมือนกันแต่เรามารวมกันได้
กว่าจะทำสำเร็จได้เราต้องทำตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะคือต้องมีทุกอย่างถึงจะสำเร็จได้
ปลื้มแล้วก็ชีตังเมแล้วสิ่งที่เราวางแผนกันมาทั้งเดือนเนี่ยเราสำเร็จแล้วแล้วมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกเลยเวลาแบบนี้อยากให้มีตลอดค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรพลาดโอกาสบุญใหญ่นี้ ซึ่งเป็นบุญประวัติศาสตร์ พอการเวลาผ่านไปเราเล่าให้ลูกหลานฟังลูกหลานจะปลื้ม โอ้ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาได้เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ในการมาร่วมกันสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์เลิกพระธรรมทายาทซึ่งบวชได้ไม่นาน ท่านก็มาฝึกตนตนนี้บำเพ็ญตบะธุดงค์ธรรมชัยขจัดกิเลสอาสวะในตัวด้วยใจที่ใสๆและก็เป็นเนื้อนาบุญให้กับมนุษย์และเทวดา
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะที่ให้ได้บุญพิเศษกับลูกได้ถวายภัตตาหารพระธรรมญาตาเป็นบุญที่ลูกปลื้มปิติในชีวิตมากๆเลยค่ะลูกขอน้อมนำบุญทุกๆบุญที่ลูกทำมาดีแล้วบูชาธรรมถวายหลวงพ่อนะเจ้าค่ะขอให้หลวงพ่อมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกๆหลานๆไปนานๆนะเจ้าค่ะ